จะบอกว่า ไม่ดีท็อกซ์หน้าไม่ได้นะ ทุกวันนี้ เราแต่งหน้ากันเยอะถูกต้องปะรูขุมขนเราก็จะใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วมาบอกว่าหน้าแก่หน้าเหี่ยวเนี่ย มันหน้าแก่เพราะแต่งหน้าเยอะเนี่ยนะคะ เราเจอสารเคมีทุกวันจริงๆอะค่ะ จะบอกเลยนะว่าถ้าอยากรูขุมขนปิด รูขุมขนเล็ก คุณต้องรู้จักการดีท็อกซ์เอาของเสียออกนะคะ นี่แนนกับแนนใช้ตลอดเลยนะ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องมี2 ครั้ง เพื่ออะไรเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากใบหน้า เมื่อรูขุมขนเราเอาสิ่งสกปรกออกได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคราบเหงื่อไคลมลภาวะนะคะ หรือการเมคอัพต่างๆก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกบอกเลยรูขุมขนเราก็จะยังใหญ่แหกอยู่อย่างนั้นนะ ตัวนี้ดีท็อกซ์เอาของเสียทั้งหมดออกจากรูขุมขนชั้นในสุดนะคะเป็นลิขสิทธิ์ตัวเดียวในโลกที่สามารถทำได้ แล้วหลังจากนั้นทุกครีมที่คุณใช้มันจะเข้าไปบำรุงได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แน่นอนคราวนี้หน้าเด็กเป็นของคุณแน่นอนค่ะ